คาถาดีเดี๋ยว
แม่หมู
อย่าคิดนานแม่บาทนี่
แม่
ซ่าน้ำคิดเด้อ
ท่องคาถาไปน้ำเหลงน้ำมือเนาะ
โอ
ต้องกระถาไปน้ำเหรียญไปน้ำมาเด้อ
้
ไม่ค่อยท่องคาถาเลยบ่เรา
คุณน่ะ
ไปบุกย่อมดีว่า
โอ้ยยอม
ไหว ไหวไปบงยมมา
ไปย่อมติด
เอาเอายังได้อยู่ไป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 เดี๋ยวฮอดพี่แล้วยาสักขึ้นบ่ได้แล้ว
เออเออเออกินเนี่ย โอ้ เดี๋ยว
อืม
มักคักบ่แม่นบ่ความเร็ว
เออ เออบ่ละ
มา พูดพูดเออตูนมาเออตูนเออตูนมาตูนมาเออ
เออเจ้ามาคุ้มเร็วแม่นบ่ เจ้ามาคุ้มเร็วบ่
ตูนมา
เออ
เออเจ้ามาคุ้มเร็วแม่นบ่
กิน
เออเอาขึ้น
เฮ็ดหยังอะมายังอะ
ว้ายเจ้าเจ้าเลยเนาะ
เอาขึ้นตัวแนวเหรอ
ไปที่ล่ะ
เอ้ยไปที่ล่ะเจ้ามาคุ้มเร็วบ่
เออแล้วแต่เจ้าไล่กินได้นี่
เออเอาขึ้นตัวแนวเหรอ
เอ้ยไปกินแล้วเนาะเอ้ยอย่าเสือบือ
เอาสองมา ไล่กินตัวครับ
โอ้ไป
มายังนี่
เอ้ยเอ้ย
กินกินเอากินสอง
เขาฮะ
ตีตัวเนาะ
ฟรีเลยเนาะว้ายอย่าเสืออย่าเสือบือ
ไป
อย่าเสือบือ
ต่างคนต่างเข้ามาได้
อย่าเสือบือโอ้ยอย่า
มึงกับเขาทั้งนี้ด้วยล่ะ
อย่า
ฮะ
อย่าอย่า
ไปก่อน
อย่า
ไปก่อน
อย่า
ต่างคนต่างเข้ามาได้
ไปตัว
บ่ได้
ไป
บ่ได้
ไปโอ้คือบ่ให้กินก็ไป
บ่ได้อย่าบ่ได้ นี่ของเจ้าบ่
เออโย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 
เออ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โยมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าว่าอย่าว่า
มีคาถาได้ก่อนสิเล่น ยุ่ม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 อยู่ได้เดี๋ยวนี้เออ
ต้องต้อง ต้องยิง
เอามีอยู่คาถา
เออ
มาคาถานี่ละนั่นมาซะเขาฮัดอีกแล้ว ปึ๊บเขาซะ
เอาแต่แม่
มาเลยนะปึ๊
เดี๋ยว
เรียนอยู่กันนะเต็มถังอย่างเดียวตัวเดียว
บคาถามาแล้ว เต็มถังอย่างเดียว
เขาฮอต
เขาฮัด
เขาเมื่อ
ที่ยังคือเต้นยอมแท้
เต็มยอมเลยนะ
เราถอยหนี
เออ
เขากินรอดเขากินรอดกินสองเขาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อฮอตออก
ต่อใส่นี่มากินนี่ต่อใส่
ต่อฮอตเข้าฮอตเออ
เดี๋ยวมาแคว
เฮ้ยอย่า
มึงบ่คำยังกินสองคุณมี
นั่นละ
อย่าอย่า
นั่นละ
เอาถูกต้อง
อย่า ตึ๊บ
เข้าฮอตบาทนี่
เขาวะเนี่ย
ไม่มีตัวอย่าง
เฮ้ยตัวอย่าง
ไม่มีตัวอย่าง
กินอะไร
ไม่มีตัวอย่าง
เห็นบาปเล่าว่า
คือซื่อบื้อเถอะวะ
กินสองไปทางคุณอีกแล้ว
คุณดิแม่คุณดิแม่
สิเป็นฮอตอีกได้เดี๋ยวเดี๋ยว
อุดอุดเตี้ยเขาจะอุดตัวนี้เตี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าที่
เออ
เนี่ยว่าที่เอ้าเตี้ยว่าที่ฮอตอ่ะ
ฮอตได้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า
เจ้าสิไปใส่ เอาที่ล่ะ
บ่ยางเลย
เอาเอาเอา
เออ
เอา
เอาเอา
บ่ยางเลยติ
ไม่ได้เห็นเล่าอ่ะ
เอาคือจังที่
เสมออีกบ่ยาย
เมื่อเสมอแล้ว
บ่มีดอกเสมอน่ะเอาที่ล่ะ
เอาพญายคิดดีๆชนะแล้วเอา
ยับนี่วะ
เอออย่าจับนี่ได้ก็กินสามได้
จับดีเลยเนาะ
กินแหละครับ
เอ้ย
เออเห็นว่าชนะเออ
กินแล้วครับ
กินแล้วครับ
เห็นว่า
กินแล้วครับ
เอาโอ้
โอ
ย้
ยเบิ่ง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 
คาถามาแล้วคาถามาแล้ว
อะไร
คุณน่ะ
ไปบุกย่อมดีว่า
เออ
โอ้ยยอม
ไหวไหวไปบงยมมา
ไปย่อมติด
เอาเอายังได้อยู่
จะตัดเอาไปเหรอ
เล่นพร้อมแล้ว
รออังจริงเนี่ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ก่อนก่อนที่ลงสนามสองว่ามา
เป่าดีๆได้ขนาด
โอ้ไปคุยเดินคุยเบิดเลยมื้อนี้ตะวมเบิ่งตะวมลูกก็หักเลือดสั่นว่าไม่เช่า
ป้าโด
เจอกระถาใบมะยมไปก็หักเลือดเลยสันวะ
อืมโอ้แต่
โจ้บ่เอาสองเนาะ
บ่
บ่เอาบ่เอา
เขาบ่ซีเรียสปานนั้น
เออเดี๋ยวใส่คาถาปิดตาไปยัง
ข่อยบ่ซีเรียสปานนั้น ข่อยจะมากินพี่ข่อยจะเข้าฮอดเพีย
เออ
มาเพียง
เฮ้ยเข้าไว้เราฮอดอ่ะ
อืม
ยาอวมยา
เออ
ยา
เงียบ
ข้าวกิน
อวมยายาอวมยา
ขานอนเงียบไว้ ขานอนเงียบไว้ได้นะขานอกอ่ะ
ยาอวมยายาอวมยา
ของร่วงของร่วงเก็บ
เอ้ยของ
บ่มีลวงบ่มีลวง
รวมกันเป็นไรเดี๋ยวผมเติมให้
แล้วแต่เจ้าเด้อครับเด้อเขาฮอด่
แม มถึงมาเก้าเขาบ่เนี่ย
โอ้ของร่วงหมดแล้ว
ไปไง
ฮะ
ใส่คาถาเนี่ยเป็นของเฮียแล้วนะ
เออ เออ
กำ
นักจังงังนักจังงังนักจังงังจับกินเขาก็บ่เห็นหรอกจับ
จับกินบ่
จับข้างหน้าเขาบ่เห็นหรอก
เนาะ
มีคาถาอยู่
ไปยังฮะ
เอา เอา
เขากินบ่
แล้วแต่เจ้า
เขาเขาเขา
เข้าใส่
เขาเนาะ
เอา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 ดีๆเอาดีๆ
คือเต้นยอมเด้ คือเต้นยอมเด้
เขาจับกินเนาะ
เออ เออเขา
จับกินได้ตัวกันเนาะเนาะ
แม
บ่เห็นหรอก
่มคาถาดีเลี้ยว
ท่าดีตัวนะ
มันบ่แม่นน้ำผู้เรียนด้วยนะ
มา มามา
บ่ได้
ให้ให้โอ้บ่ได้ดีว่ะ
ของดีดีไปมายม ค่าของนี่
บอก
รอมาค่าของเลย
อย่ามาบอกอย่ามาบอก
เดี๋ยวมาบอก
บ่ข่อยขาบ่ได้เอาไป
อ่า
โอ้ขาดขาดขาดเจอคาถานี่
สองสองไปพุ่นเหรอ
เออลองไปพุ่น
เออ
แม่ม
รำคาญว่ะ
รำคาญบัว
เออ
เจ็ด กิน
เอออย่าไปน้ำอย่าไปน้ำอย่าไปน้ำ
ใส่หัวเจ้าอ่ะ
อืม
ไม่ต้องน้ำ
ไหนงดตัวไหน
นี่ฮอตตัวนี้
ไงกันดิเออ
ไม่ต้องน้ำไม่ต้องน้ำ ไม่ต้องน้ำไม่ต้องไม่ต้องน้ำมา
แม่มขังกินปันไก่วัวน่ะเป้าคาถาโอ้ยมึงมึงมึง
โอ้ยพอพอโอ้ยพอทิ้งเลยว่ะดอกนี้วะ พอทิ้งเลยว่ะดอกนี้วะ
เอาตัวนี้ก่อนเถอะ
โอ้ย
คาถา คาถาก็ไปเรื่อยๆนะคาถาก็ได้ เอ้ย
ไปเรื่อยๆนะ
ไปเรื่อยๆนะคาถาก็ได้
เจ้ากำว่าแน่นเนาะ
เออคำว่าแน่นว่าคำ
เดี๋ยวนะ
รอบนี้ไม่มีแน่
ไม่ยอมไม่ได้เกิดวะ
ว่าได้เกิดหรอ
ตาสิไปใส่
อ่า
ไม่ได้เกิดไปนี่ก็ ไปนี่บ่
อืม
เป็นมาเนาะ
ไปนี่เอา
บ่เป็นนี่นะ
เอาโลดโลดปึ๊บเอาโลดเอาโลดเอาเจ้าใครก็กินฮอตเจ้าอ่ะเอาเตี้ยปึ๊บ
อ่า อ่าเออ
ปึ๊บ ปึ๊บ ว้าว
เออ โอ้กระตาดีแต่วะ กระตาดีแต่วะ
เรื่อย
กระตาดีแต่วะ
เรื่อย กิน
เอ
ว้
เอ
อ
าวเก็บน้ำนี่เลยเก็บน้ำนี่โอ้กิน
้ยถูกแล้วอะไร เจอพี่ตา
เออกระถาดีเดี๋ยว
แม่มู
อย่าคิดนานแม่บาดนี่
แม
เออ
ซ่าน้ำคิด
่
ท้องคาถาไปน้ำเหลืองน้ำนี่เนาะ
เด้อเดี๋ยวนี้ โอ
ต้องกระถาไป
้
โอ
น้ำเหรียญไปน้ำหมด้เลย
ไม่ค่อยท้องคาถาเลยบ่เรา
ยอดเลยวะโอ้
เต้นยังไงกันอ่ะโอ้
ยโอ้ ยโอ้
ยเป็นยาวโอ้
สุดยอดเลยว่ะ
หาแต่เนี่ยไม่ออกทุกอย่างได้อีหลี
โอ้ ยเงินเงินอ้วนอ่ะ
เอาไหม
โอ้พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เขาเขาเขาแพ้แล้วเขาแพ้แล้ว
เอ้ยเพิ่งเข้ามาไว้ขอแพ้แล้วมานะ
เฮ้ยอย่าว่าตาเรียก เจ้าก็คิดนั่นแต่ว่ามื้อนี้วะ
ของก็ดีดีว่ะ
ก็บอกคอยเป่าเป่าคาถา
เออคาถาเรา
เรา
เอ
เอ้ยกิน
ดีเลยผมผมเป็นคน
อคาถาคอยดี
สองแม่มเรียบร้อย
อ่ะ
เอ้ยเอาโลดเนาะ
เลย
อ่า
เอาเลยเอา
กินอีกไปไง
กินอีก
โอ
เอ้ยเขาเพื่อกินอีกเลยเอา
้ยขาดขาดขาด
โอ้ต่อเลยวะ
เอ อ
เอาหมากได้เปรียบต้อยเนี่ยที่
ต่อเลย
โอ้
สองอ่ะ
ตัวเดียวก็ฮอตเลยว่ะ
เติมแค่ตัวเดียวก็ชนะ
เขาโลดเจ้าที่เขาตัวใด
ตัวเดียวก็ฮอตเลยว่ะ
โอ
โอ้คือขาดแต่วะ
โอ้คาถาดีว่ะ
้แม่นยาแม่นยา
ตัวออกตัวออกชนะอันตัวออกไอ้ลุง
ฮะ
เออโอ้ชนะตาหนึ่งหัวกันหนึ่ง
จดจดในหน้าคาถาเนี่ยขึ้นอย่างไรคาถา
เออชนะอันนึงตัวออก
โอ้อาจารย์หมดต้นแน่ๆเลยชนะทั้งวันน่ะ
ฮะ เออ
ถ้าแพ้ล่ะ
จดในหน้าคาถา
แพ้เอา
ไปเอาตื้มคำหนึ่ง
ไปแล้วไป
ไปเพจเดี๋ยวผมให้
<laughs>
รออยู่เหมือนกันเนี่ย ชนะหนึ่งออกหนึ่งแพ้เติมกำหนึ่ง
ไปนู่นนะไปนู่นนะ โอ้ของก็ดีว่ะ
เว้ย
มาเพียง
ดีเลยเนาะเขากินอีกว่า
เออทองทองไม่ไหวน่ะโอ้บ่ให้ได้ยินน้ำเลยวะน้องมี
บ่ลาบอีก บ่ลาบอีก
บ่หลับ
มุมมีเบอ
อ่า
เว้าอีหลีนี่
เออบ่หลับ
ไปสัน
อืมของดี
บ่หลับ
ของดีอ่ะ
บ่หลับเขากินฟรี
เสยบ่ปาก
อืม
มีปะ
ฟรี
อ่า
พี่ใส่เดี๋ยวนี้เว้าบ่คิดเดี๋ยวนี้
ฟรี
มีปะ
ไปฮอต
อ่า
นี่ดิ
ไปที่ละฮอตอ่ะ
นี่ดิ
เอาฮอต
เอา ล่มอยู่แล้วเนาะ
กิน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 มันอยู่ตานี่เอากิน
กินกินกิน
กินกัน
กิน
นี่ให้กินนี่
ให้กินเอากินคอยก็กินเนาะ
ครับไปข่อย
ให้กินคอยก็กินเนาะ
กินแล้วแต่เจ้านี้
เอา
ย่างหันหัน
ไป
เข่าฮอต
ไปพูดเลยเนาะ
อ่า
กิน
ไปพูดเลยเนาะ
อ่า
เออสามสองอ่ะ
ไปนี้
อืม
ไปนี้เจ้าจะไปใส่
ไปนี้เจ้าสิไปใส่
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะปะนะ
ไปนี่ไปนี่
เอาที่ล่ะเอาที่ล่ะเอา
อ่า
เปิดในเขาฮอต
เอากิน กินเอาเอาดีๆเอาดีๆเอาแม่มันเหนียว
แม่มจังอ่ะ
ไปนี่
กิน
กินนี้
กินนี้
ไปนี้
ไม่มีตัวอย่าง
เติมเติม
โอ้ยเอ้ยข้าถาม
ไม่มีตัวอย่างโอ้
เอาเอาออกยากไปเวลาแพ้ออกยากไป
ยแล้วว่า
ออก
สองใบ
เก่ง
ยากไปออก
สอง
เอ้ยบ่มี
ยากไป
ไปบางยมมันน้อยบาดนี้เอาใบกล้วยพุ่นเด้อ
กูได้ กูได้มาเห็ด
ห่อใส่กระตัวพุ่นคาถาทั้งใดก็
เอาครับ
มันเสื่อมไปแล้วคาถาน่ะนะอ่อนๆนี่
เออเอ้ยเอ้ย
โว้ย
นี่
มันเสื่อมมัน
เอ้ย
มาหยังนี่
ได้มาแต่มือเจ้าบุญน้อง
ไป
มาหยังนี่
คาถาแม่
ไป
มาหยังนี่
ไปไป
บ่จื้อบ่มาบ่จื้อบ่
บ่ชื่อบ่
เฮ็ดหยังนี่
บ่ชื่อบ่บ่ชื่อบ่
อ่า
โอ้บ่ให้กินดอก
บ่ชื่อบ่ เมื่อกินก็ไปฮอต
เอาอีกแล้วกำมังฮอดนี่
เฮ้ย
เขาฮอตอย่างเดียวอย่าไปสนไผเขาฮอต
ไปดิ
บ่สนอย่างเดียว
อย่างเดียวเออ
ลบบ่ได้ไปพุ่นเข้าทางพุ่น
ไปไปยืมลูก
เอาเดินแม่พ่อใหญ่
เดิน
โอ้โอ้บ่แม่นเจ้า
ว้าย
โอ้ปานนั้นว่าผู้อื่นซ่าไปอยู่อ้วมนี่ก็ได้
เอ้ย คอยเป็นคนอื่นซ่ากินสอง
ก็บ่คิด
เขาฮอตอีกตัวกันน่ะ
ไปนี้
โอ้ย
มาของน้ำมันดีแต่ว่า
อ่ะ
เออ
แอะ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 
เอ๊ะ
แอะ
มาของน้ำมันดีแต่ว่า
อย่าปากอย่า อย่า
อย่า
เข้าไปฮอตนี่เข้าไป
เข้า
เขาแล้ว
เข้าแล้ว
แล้ว
เอออย่าไปหาว่าเรา
เข้าแล้วเข้า
เออ
ไปสัน
ทรมานดีเลยว่ามากวะ
โอ้สุดยอดดีๆวะมุ้ยข้านไปกี่กบเนี่ย เอาย่างทำไม
เอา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 
โอ้ยบาปโพดไปไง
ทรมานดีเลยว่ามากวะ
เกียร์บ่ได้เลยเว้ยมากนี่ ไปทางนี้อีก
เอายอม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 มาเอา
ไปเอาโอ้ออดดังออดดังเหลืออีกตาหนึ่งอยู่
อดดังเอออดดังไปไปสาว
บ่บ่บ่ตาหนึ่งได้อยู่นี่บ่ได้บ่ได้นั่น
เออ
มานี่มานี่มานี่
เอาดังเอาดัง เอ้ยเต้นจังหวะกันนะเต้นจังหวะกันนะ
โอ้
เต้นจังหวะกันนะ
ยสุดยอดเลยวะโอ้ยโอ้ยโอ้
เต้นจังหวะกันนะโอ้ ยโอ้ยกันยาวโอ้
ย สุดยอดเลยวะ
หาแต่แนวมาเห็น
โอ้ยเงินเงินอ้วนอ่ะ
ย่านก็อี